มาส่งค่าเนาะ มาแน่เนี่ยก็ข้าวเนี่ยก็ เดี๋ยวไรมาอัปเดตปันลองทุเรียนทางกำคะนะ เอ่อลองอย่างของ หมากทุเรียนเนี่ยก็ที่เป็นลองเอ่อน้ำเนาะ ก็เพราะว่า คนเนี่ยก็เฮืองหวาเนาะ อำพอโตก็นะ ก็ไม่ต้นไม้ต้นตอกเนี่ยก็ ตึกโหลนน้ำอยู่เนาะ มันกินน้ำนำวันไหนคะ ข้าวเนี่ยก็เดี๋ยวอ่อนมา หดน้ำเนาะมื้อนี้ ลองง่ายๆกล้วยเก่ากล้วยกาเพิ่มหูลายมันเนี่ยก็จางปึงเลยเก่านี่ อ่าต้นทุเรียนต้นไหนเนี่ยก็ของข้าเนี่ยก็มันเป็นต้นเอ่อ ต้นใหญ่ค่าอันที่ข้ามีอยู่ต้นเดียวเนี่ย ต้นนี้ก็ผือที่ใหญ่บ้านเนี่ยก็ อ่าป่นข้อป่นตวงออกว่า ใครสูงไว้เก่าเออ กล้วยเบอร์ได้มันนำเบี้ยงเปืนเก่านะ ก็เพราะว่า เบอร์มันนำมันพวกไอ้เนี่ย ข้าวปั่นน้ำมันถูกไล่กันนะ มือกำปูนเนี่ยข้าวเนี่ยก็ แก้วน้ำมาปล่อยมันเงาเนี่ยเนี่ย ปล่อยมันเงาก็ไม่อ่ะมันมันจะโหสปริงเกอร์นะข้าวต่อสายยางแล้วก็เอามาหวดเป็นเงามัน ก็ในว่ามันแน่ มันเตือนมาหาตีกิ่งเอ่อพวยอันที่มีน้ำนะน้ำมันเดี๋ยวมาหมอกโจนเลยนะ เออ อันที่หันว่ากิ่งมันเนี่ยก็ยืนออกมาจอมหาน้ำมันละ กำในอันที่ วัดอันที่ข้ามเพราะอะไรปันน้ำมา น้ำเต็มถึงเนี่ยเดี๋ยวเป็นป๊อดเนี่ยเพราะทั้งตกมันเนี่ยนะ เบอร์มันก็กิ่งมันก็ เตือนออกมาลอยๆเรียกๆเองก็ เออเผื่อมาตัว YouTube เปิ้นที่เปิ้นลาดนี่ว่า น้ำมันเนี่ยนะไอ้เหี้ยไว้มันเดี๋ยวไรวืดปัน สปริงเกอร์เอ่อปล่อยปันโหสปริงเกอร์แล้วก็โฮดเป็นกว้างๆเนาะ กว้างเหลือพวยมันนั่นน่ะ กำในข้าวเนี่ยก็ปูดมาเหมือเนาะ จังเอาโหสปริงเกอร์มาใส่ปันผู้ตาเสเนี่ยยามโฮดนะ โฮดเหียถูกเบอร์มันโย เหียก็โฮดแม่นข้าว เอาเฮ็ดให้อัน ต้นตายไปกำเดียวอ่ะ โฮดมือพ้องวันหมอกบ่ายชามได้กว่า อ่าถูกไล่เนาะ อ่า ค่าโฮดน้ำมันเนี่ยก็ได้เลยโฮด อันนี้แม่นมอกมันเนี่ยเป็นกลางเนอนี่นี่ หมอกหกมองต่อแปดมองเนี่ย โฮดปันเนี่ยก็มอกเฮ สามสิบ ถึง สี่สิบ นาทีนะ จะก้านวันไหนก็ ผมนาทีก็ป่องเจอเนาะ ในข้าวเนี่ยก็เอ่อ มาต้วยเหมือนมันตึกหา แตกยอดเหมอเนี่ย แตกยอดเหมอเนาะ โอ้ หลายเหลือนแล้วนายเผยอะไรนาย หักเออกำปนขายเฮ็ดเบิงน่ะเอาปุ๋ยพอกมันโน่ ปัญหามีปัญหือแนวเดได้ลาดมันด้วย แน่น่ะเมื่อกำปนน่ะ อันนี้เป็นย้อนปุ๋ยหรือเป็นย้อนยาหรือหมู่ หลายเมียว ผู้ผ่ามันไปที่ทิกน่ะ น้ำส้มควันไม้อันว่านั่นน่ะน่ะ เนี่ยทำตั้งแบคทีเรียอย่างว่าที่เป็น เชื้อรานะ ปนป้องกันเชื้อราว่ะ เอาก็มาท่าหรือเก่าเอ้เอา ข้าก็ปนหาว่าก็ไม่ อันที่ขับปนมื้อเหลียวนี่เป็นเอ่อ อันที่ขับปนปันได้นี่เป็นยายาเก เพ่ก้อย มันเป็นยี่ห้อโปรวาโดอันนี้ได้เป็นหังก้อยแล้วก็อาบาเมกตินนะ ขิงแน่ได้มองหน้าก็แก้นะโย จะไม่เข้าเข้ากัดเอาเนาะ ลงได้สูงจ้ะก้อยพวยบ่น้ำ นี่ค่ะนะ กำเดียววืดปันน้ำมันเนาะ ยามเออยามทางกำเนาะ ยามอันดีแมนหมอก ข้าวแมนหมอกมือเฮาได้วืดน้ำบัดนี้นี่เฮาเลยเป็นกลางเหนือเนาะ กลางเหนือกลางค่ำเนาะกลางวันนี่เปิ้ เวอะไรก็เวเนาะ เมื่อพ้องวันใหม่ๆยังแค้นดูเวนะบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามแม่นบ่หลีวด ใกล้ตาย ใกล้ตายของยามเปลี่ยนมาวันนี้จังเอามาลาดในกันเนาะ ฮดกลางค่ำกลางเหนือเนาะ ดีสุดในกลางเหนือเนี่ยกว่า เพราะว่าหดน้ำหม้อเนี่ย มันเลยเลยยากันกว่า ที่เลยจอยมันทั้งวันนั่นน่ะเหตุการณ์เตรียมเตียน่ะ โอเคค่ะต่างเมียวได้ค่ะก็เพราะใครนั่นน่ะเนาะ เขาเข้ากัดมาในหมอกกุมอุ้ยกับกลางเดินเจ้าเมื่อเลี้ยวในหมอกเจ็ดโมงเอ่อครึ่ง เจ็ดโมงครึ่งเนาะ เดี๋ยวเราใครมาก็ เอาหางดีหน่อยเฮ้หมอกกุมอุ้ยไว้ให้หน่อยเนี่ย ในขณะไหวบันน้ำมัน จะปิ้งกือนะวัดวัดเป็น โฉจู เอาหมอก สามสิบนาทีนะกว่า สามสิบนาทีถึงหนึ่งจุงงองเนี่ยซัดกว่าเลย <laughs> ซัดกว่าเลยความไทยยามแบบนั้นเนี่ย ห้ำกว่าเลยเออห้ำนั่นน่ะเมียนะวะ นี่กันนะ เอาน้ำอิ่มๆเนาะผลตกผลปอตัวก็ เหืองก็ เหมือนเรื่องฝนตกน้ำน้ำมันอ่ะอืม ปล่อยหัวสปริงเกอร์วันนั้นไปตาบดอยนะของข้าแน่ข้าเลยเออ เฮ็ดปันที่ไหน หูเลี้ยวก็กลุ่มมากว่า เงินตาบลอยเนาะไว้ ไว้อันที่ หัวนำมันเตรียมอิน เพราะเขาไว้สูงเนี่ย ไว้สูงไว้เตรียมเนี่ยเพราะเขาไว้สูงเนี่ย เพราะมันกว่ากว้างเนาะยุ่มไอ้ วงน้ำมันน่ะกว้างน่ะเนี่ยก็ไม่เพราะเปิดร้อย เออ น้ำมันออกเทือง เปิดร้อยก็น้ำออกออกเอนั่นน่ะนั่นเตรียมมันน่ะ เขาไว้เตรียมเนี่ยเขา เขาเลี้ยงว่าวอะไรนะ เลี้ยงหัวว่าวอะไรเอาให้เรื่องผูผูน้ำน้ำอ่ะ ปั่นแห้งๆอ่ะ ก็ได้ เฮ็ดให้หนึ่งชั่วโมง สามสิบนาทีของเขาเนี่ย เลยน้ำนำเด้อ เพราะเขาเปิดร้อยของแป๊บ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 มันมันพออะไรกินน้ำ เอาหลุดจุ้มจิ้มอยู่โจโจนั่นเนาะของก็ไม่ได้เจ็ดวันหนึ่งปอกเจ็ดวันหนึ่งปอกเดี๋ยวเลยมาโฮดมันนำเนาะ โอเคครับพอหนาตัวไหนได้ กำข้าวดีกว่าตัวตัวเล็กๆกันดี เอ่อผูกมือกำป้นเนาะผูกมือเรือน เอ่อมิถุนากรกฎา สิงหาก็ผูกกันนะ โอเคครับ อันนี้เป็นต้นอันที่ยามเปลี่ยนโรคกันนะอันที่ยามเปลี่ยนโรค เชื้อรา อาไปอ่วงเอาไว้ก็ไม่ได้ มันตายแท้งแล้วนะกิ่งก็มาทำไปเพราะ เออมียอดอ่อนออกมาเนี่ยได้มันตายอ่ะเนี่ยอันนี้กิ่งอันที่ข้าวยามเอาเตาพอกกันนะเนี่ย เงาเนี่ยก็กำปูนเนี่ยก็เป็นไหนไว้ ตายอ่ะก็ นี่ก็เลยเอาโหสปริงเกอร์ เป็นหัวผูหัวงูเห่าเนาะผูมัน เปิดยอดเนี่ยก็ไม่ได้ พักเร็วกันต้นตั้งแต่ไม่ได้ ปืนใหญ่เอาค่อยหนาเบายอดมันเพื่อกี่อันนี้มันเนี่ย หัดไปแล้วน่ะ โอ้ แน่ครับผูไปแล้วเนาะ เป็นหูงูเห่าเนาะ ผูอะที่เงานั่นต้นเด็กอ๋อ ข้ามเอาออกเยอะยางอะนะก็เพราะว่าอย่างนี้ มันถึงข้าวแห้งเอาไว้ ข้าวกัดเอาเออ ก็ในเยอะยาเนี่ยเลยเลยปก คือเงาย่ำไว้แต่ฉี อย่าไปปล่อยเงาแห้งเนาะทุเรียนเนี่ย อยู่ยางเนี่ยก็อย่าไปป้อถวยน่ะนะเพราะเป็นเงาเนี่ย เอากิ้มให้แก๊สเอาผ้าเถือเคี้ยวปัดเอาเนาะ อย่าไปกระตุ้มย้อน หากมันนั่น อันนี้เป็นต้นอันที่ผูก ตั้งเปิ้นในปีไหนเนาะ หรือว่ามันก็ เปิ้นออกยอดออกหางเปิ้น กว่ากันหนาข้างตัวนั่นที่เมื่อไกล คนนั้นในของ เหมือนใครเหลืองนี่แน่ปุ๋ยมันถึงหรือก็อย่าไปคิดคาบเพิงพางปุ๋ยเนาะ ใครเหลืองนะเบิงเนี่ย ปีสองปีตั้งไอ้ ด้วยด้วยเหตุปันนะ ปุ๋ยเนี่ยนะ อย่าไปคิดค่าพัง ว่ามันตายก็บ่เนี่ย เนี่ยมาหวันนะมาปั่นน้ำ อันนี้งาแมงแก้งอะกระถังได้ แมงแก้งไอ้เชื้อราไอ้ อ่าเดี๋ยวเลยพ่นบัน ยาเชื้อรานะใครนำไม่องนะ ตัวนั้นที่ใหญ่กว่านั่นว่าเป็นนะ เบิ่มเขียวดีบอก ข้าก็ตื้อหาเดชอกหาหายางมานะ เดี๋ยวเลยพ่นปัญญาเชื้อราแมงโคเสบอยู่ เครื่องพ่นทำแบตเตอรี่ปล่อยวะ ก็เลยเวียนไว้ เย็นเนาะเอ่ออาทิตย์น้ำก็เอามา นี่ครับนะ เจือล่าดีอยู่จอมเบอเนี่ย เบอเหมอเนี่ยออกมาเหมอเหมอง่าเนี่ย ไว้น่ะอย่าไปขี้ข้าเรียนน่ะเนาะ บ่มตายป้อเนี่ยปีตั้งเนี่ยออกเบอหัวเนี่ยนะ ออกเพื่อเก๋กว่าเนี่ยตัวนั้นเมื่อไกลเนี่ยย่าลวกเลยเอา เอามันไปนั่นน่ะ เนี่ยหาออกยอดลีลีนั่น เอออันนี้เป็นหลงหลงลับแลเนาะ หลงลับแลมันเหิมใครเขาทาไว้หรออี อ่ะมันใครใครเจือก ดีดินกันนะโย ปลูกลื่นปวนนะนายปลูกเมื่อวันที่ เนาะวันที่เช้า เช้าสิงหาแล้วเนาะ นี่เป็นออกยอดแล้วเนี่ย อืมยอดเมื่อมามาเหมือมียอดก็ ออกยอดแล้วมันในมันห้องว่าออกยอดแล้ว อืม ออกยอดแล้วเนี่ยนะ หลงหลงลับแลวะในเป็นทั้งพันนั่นที่ ก้นก็เกือกกินอย่างเอา นิยมกันเนี่ย ไทย กลางขยายบนนั่นกันนี่นี่ ออกมาเนี่ยยอดบน เทเกือกที่ลินกันแน่ว่า ปืนเมืองเต้ๆจะเป็นอุตรดิตถ์วะนะจังหวัดอุตรดิตถ์ ดินก็ใครเหมือนนั่งง่ายนั่งเมืองสอนนะโย นี่ก็โอเคนะนะ อืมออกยอด เงาจะได้ก่อนนะคาได้ตึงเอาตุ่มกล้วยตุ่มหังเนี่ย เมื่อไม่บอตัวนะมาหมู่หมุ่มบันติ๊กติ๊กอะ ข้ามปันเฮียง กำในงานนำมันเนาะ อ๋อ ผู้มันนำลำอะผลมีอ๋อ หญ้าหูงูเห่าเด้แน่นี่ หูงูเห่ามันในในเล็กๆส้มๆไหม ชื่อจอมกบวันเนี่ยเนี่ย ต่อสายยางอ่อนๆมาเนี่ย ได้ตัวไหนก็ พอเริ่มมอเป็นลักษณะของดึงหูลายอย่างเงี้ยกว่าหาหลอกสวรรค์อันที่เป็น หลอกตับเกียวเนาะ อันนี้หกมิลเนี่ย เจาะตีจ่อตีอัน จี้ดีหูโตเนี่ย เนี่ยก็ปัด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 เฉยเนี่ย เนี่ยในมาเสียบเหอะ ปีเนี่ยเดี๋ยวได้เจ้าหูไม่แน่เนาะ หงเห่าเนี่ย อืม งากันนะงากลางหนังเนี่ยน้ำเนี่ยดีที่สุด เอออันนี้ในปลูกเลื่อนปืนเสียงอันนี้ อันนี้ผูกเมื่อเอามาแตนตัวนันตี แง่แมงจีขันนะ เออมันว่าจะหมอกยอดเอาเงาเนี่ย อันนี้คำว่าหัดยาเงาเต้ๆค่ะว่า คากูมัน มีปัญหาลองเอ่อ หากมันเนี่ย อันนี้ว่า ออกกำแต่แล้วน้ำหัวเราเนาะ ต่อสายยางเนาะ เพราะว่าเอ่อ มันได้ต่อปะป้างไว้ ต่อสายยางหัวเราก็แล้ว อ่าตัวนี้แต่ นี่ก็ครึ่งเอาเนี่ย อันนี้ก็ออกยอดออกเบิงกว่า รุนเนาะนะ เออบงขนมาเพื่อกิน อันนี้แถวละนี่กึดกามาหันนี่ มันได้กว่าอยู่บงขนเนี่ย กินกันนี่ เลี้ยงกินหลายๆมันควบหมูควบอยู่ อ๋อตายคำมันนี่อย่างนี้ กำปวนข้าวยายา นี่มากินยอดอันนี้นะ เนาะ เออ ให้ไหนนี่เอาให้ไหนนี่ เนี่ยว่าย่างเอาชุลา เบียนหัง เพื่องแทงยอดหนุ่มค่อยพูนเนาะ โอเคค่ะ แต่มันได้กันง่ายกว่าเนาะ เลี้ยงน้ำดิ๊กๆแกทำไมได้ขิงแห้งเอาได้ ปากกุ้ยเนี่ย ดีนะเยอะๆนะเนี่ย เพิ่มมีปากกุ้ยได้ค้าได้ตุนไม้ตุนตอกค้ามันรอดอะ ก็ว่าว่าอย่างนี้ ถึงนานๆมาน่ะ มันจะถึงนั้นนะเจ็ดวันมั่งปอก เมื่อมีกล้วยเนี่ยก็ได้ฉายาเจ้าอิน บ่เลยหดน้ำน้ำโอเคค่ะเมื่อในข้าวเนี่ยก็ได้ลือย่างไว้ที่ไหนก่อน ในบันตัวยวิวเนาะวิวอากาศที่สวนเนี่ยเนาะมันเนี่ยฝั่งนี่นะวิวสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยอืมอืมหมกกุมอุ้ยไว้เนี่ยโอเคสามร้อยหกสิบองศา มาส่งค่ะให้อยู่หลีกินหวานกัดเย็นข้ามสากันเจกัม